สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเจอกับครูแบทอีกแล้วนะคะ กับรายวิชานาฏศิลป์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือวิชาดนตรีนาฏศิลป์ป.1 เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อที่จะเรียนควบคู่ไปกับคุณครูเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนท่านาฏยศัพท์ที่เราเรียนกันไปใน EP ที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ท่าที่ 1 คือ ท่าจีบคว่ำค่ะ 2. จีบหงาย ต่อไปค่ะ ท่าตั้งวงบน และตั้งวงล่างค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ค่ะ คุณครูอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 70 แล้วเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เรามารู้จักกับภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย หรือภาษานาฏศิลป์ คือ การแสดงท่าทางการรำอย่างมีรูปแบบค่ะ เพื่อสื่อความหมายให้แก่ผู้ชม เช่น ท่าฉัน ท่าเธอ ท่าไป และท่ามาเป็นต้นค่ะ ภาษาท่าทางทางนาฏศิลป์ที่คุณครูจะสอนในวันนี้มีทั้งหมด 5 ท่าด้วยกันนะคะ ท่าที่ 1 คือ ท่าฉันค่ะ ท่าที่ 2 ท่าเธอ ท่าที่ 3 ท่าไปค่ะ ท่าที่ 4 ท่ามา และท่าที่ 5 ท่ารักค่ะ ท่าที่ 1 ท่าฉัน หรือท่าตัวเราค่ะ วิธีการทำท่านี้คือ มือซ้ายทำมือจีบหงาย ชี้ที่หน้าอกค่ะ ส่วนมือขวาจีบส่งหลัง เราจะแทนความหมายท่านี้ว่า ตัวเรา หรือท่าฉันค่ะ 2. ท่าเธอ วิธีการทำท่านี้นะคะ คือเอียงศีรษะไปด้านขวาค่ะ ยกมือซ้ายขึ้นระดับอก จะต้องแบมือออกส่งปลายนิ้วมาด้านหน้าค่ะ ส่วนมือขวาจีบส่งไปด้านหลังค่ะ เราจะแทนความหมายท่านี้ว่า เธอค่ะ 3. ท่าไป วิธีการทำท่านี้คือ จีบหงายแล้วม้วนจีบคว่ำลง จากนั้นม้วนมือออกไปแล้วปล่อยจีบให้เป็นตั้งวงบนแทนค่ะ มืออีกข้างจีบส่งหลัง เราจะแทนความหมายท่านี้ว่าไป ท่าที่ 4 ท่ามา วิธีการทำท่านี้คือ มือข้างใดข้างหนึ่ง คว่ำมือลง แล้วกดฝ่ามือ ดึงเข้าหาตัวช้าๆค่ะ ส่วนมืออีกข้างจีบส่งหลัง เราจะแทนความหมายท่านี้ว่า มา และท่าสุดท้าย ท่าที่ 5 ท่ารักค่ะ วิธีการทำท่านี้คือ นำมือทั้งสองมาประสานกันที่อก เราจะแทนความหมายท่านี้ว่า รักค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 72 กันเลยค่ะ ตัวอย่างการบ้านหน้าที่ 72 ข้อที่ 1 ให้นักเรียนเขียนความหมายให้สัมพันธ์กับท่าทางทางนาฏศิลป์ไทย แล้วฝึกปฏิบัติได้เลยนะคะ โดยให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้ คือ ฉัน มา เธอ ไป นักเรียนนำคำเหล่านี้มาใส่ให้ตรงกับความหมายในแต่ละท่าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ